ยินดีต้อนรับเข้าสู่ จี ดี ไอ Cyber ทุกวันนี้อนาคตและรูปแบบได้เปลี่ยนไปแล้ว สิ่งที่เคยเป็นประโยชน์ในอดีตจะไม่มีค่าต่อไป และนี่คือโอกาสใหม่ โอกาสแห่งการทำเงินจากอินเทอร์เน็ต ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ยอมให้มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิต คุณก็ยังคงเจอวันเดิมๆ ปัญหาเดิมๆกับหัวหน้า กับลูกค้า ปัญหาจราจร ปัญหาเมาส์การในที่ทำงาน และปัญหาด้านการเงิน ผู้เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงเท่านั้นจึงจะเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง ลองนึกถึงการกำหนดอนาคตครับว่า ถ้าคุณคือผู้กำหนดอนาคตของตัวเอง คุณพร้อมหรือยังสำหรับอนาคต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่สร้างรายได้บนอินเทอร์เน็ตที่สามารถทำเงินได้ในระยะยาว ล้วนมาจากการตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อเท็จจริง ตามสถิติการใช้อินเทอร์เน็ตของคนทั้งโลก ปัจจุบันมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ล้านคนทั่วโลก คิดเป็น ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งโลก และกำลังจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แล้วประเทศไทยล่ะ ผมมีสถิติที่คุณจะต้องตะลึง เพราะว่าตอนนี้ในประเทศไทยเอง เรามีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากถึง สิบเจ็ด ล้านคน ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ ถ้าเราลองมองย้อนกลับไป ในปี สองพันสี่ เราจะเห็นว่าเทคโนโลยีเคเบิลและการต่อสายอินเทอร์เน็ตที่เป็นแบบ Dual กำลังเข้ามาสู่โลกนี้ ในปี สองพันหก ธุรกรรมต่างๆของเอกชนดำเนินการผ่านอินเทอร์เน็ต ในปี สองพันเจ็ด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพยนตร์และเกมมีการขายทางอินเทอร์เน็ต ในปี สองพันแปด เริ่มมีการเรียนการเตรียมตัวสอบผ่านอินเทอร์เน็ตเกิดขึ้น ในปี สองพันเก้า ผู้คนเริ่มมีโทรศัพท์มือถือที่สามารถเชื่อมต่อเข้าอินเทอร์เน็ตได้จากทุกที่ทุกเวลา ในปี สองพันสิบ ผู้คนเริ่มหันเข้ามาอ่านข่าวในอินเทอร์เน็ตแทนที่จะอ่านข่าวจากหนังสือพิมพ์ และในปี สองพันสิบหก นักพยากรณ์ทางธุรกิจได้มีการพยากรณ์ไว้ว่า ร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วโลกไม่ว่าจะอยู่ถิ่นทุรกันดารแค่ไหน จะมีอินเทอร์เน็ตใช้ นี่เป็นโอกาสอันดี ทุกๆคนลองนึกถึงเม็ดเงินมหาศาลที่จะไหลเข้ามาในอินเทอร์เน็ต ถ้าผู้คนทั่วโลกสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ต และคุณเป็นผู้ทำรายได้จากผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเหล่านั้นทุกๆคน คุณจะมีรายได้มากแค่ไหน หนทางของการทำธุรกิจได้เปลี่ยนไปแล้ว ธุรกิจแบบเดิมๆไม่สามารถต่อกรกับธุรกิจออนไลน์ได้อีกต่อไป ปัจจุบันธุรกิจออนไลน์มีส่วนแบ่งทางการตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก บุคคลธรรมดาหรือบริษัทก็สามารถเข้าถึงลูกค้าทั่วโลกได้อย่างแม่นยำ และยิ่งมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้น เราก็ยิ่งทำเงินได้มากขึ้น นักการตลาดหรือแม้กระทั่งบริษัทใหญ่ๆ อย่างเช่น Air Asia Dell Microsoft Apple ก็ได้มีการปรับตัวเข้าสู่โอกาสทางธุรกิจมหาศาลอันนี้แล้ว แล้วคุณล่ะ คุณจะเลือกอะไร คุณเลือกที่ใช้ชีวิตแบบเดิมๆไปจนตาย หรือเลือกที่จะยืนขึ้นและไขว่คว้าโอกาสที่ยิ่งใหญ่นี้ นี่คือโอกาสในการทำเงินบนอินเทอร์เน็ต คุณสามารถทำรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา ผมขอบอกคำเดียวว่า นี่คือโอกาส คุณกำลังได้รับโอกาสขึ้นทางด่วนไปสู่อิสรภาพทางการเงิน คุณสามารถทำเงินและสร้างรายได้ออนไลน์ได้ทั่วโลกด้วยระบบของ จี ดี ไอ Cyber คุณสามารถลงทะเบียนพร้อมทั้งรับ เซเว่น Top Secret Bonus Course ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี ดี ไอ ไซเบอร์ ดอท คอม และคุณจะพบว่าโอกาสการทำเงินในอินเทอร์เน็ตนั้นยิ่งใหญ่แค่ไหน คุณจะสามารถสร้างรายได้จากอินเทอร์เน็ตอย่างมหาศาล แบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน